วันนี้ลุงนิดลางานไข่หมดพอดี งั้นกินแต่ไข่แดงก็ได้ไม่ต้องกินไข่ขาว โอเค
แต่ตอนนี้มันไม่ได้คำแบบแบบมีแต่ไข่แดงแล้ว
ป้าตัดได้อ่ะเดี๋ยวป้าเอามันลงมาก่อน นี่อ่ะงั้นไทก้ากินแต่ข้าวไปก่อน เออไป
เออ
เฮ้ยเรามาทายกันนะครับเพื่อนๆว่าไทก้าจะดูการ์ตูนเรื่องอะไร
เออ
โอ้
โอ้ใช่
เดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้งกล้องก่อนนะครับ ผมขออนุญาตตั้งกล้อง
ป๊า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 รู้จักโซดาป๊อปไหม
โซดาป๊อปคืออะไรลูก
เอ้า
อะไรคือโซดาป๊อป
ตอนนี้เพื่อนก็รู้จักกันหมดแล้ว
มันคืออะไรครับ
เพื่อนก็ที่โรงเรียนรู้จักโซดาป๊อปกันหมดแล้ว
แล้วก้าล่ะ
อะไรคือโซดาป๊อปล่ะ
ก้าก็พอจะรู้จักบ้าง
ก็ดูแล้ว
อะไรคือโซดาป๊อปล่ะ
ป้าไม่รู้จักโซดาป๊อปอะก้า
นั่นนะเด็ก ผมไม่รู้จักโซดาป๊อปของคุณอะ
โอ
มาถ่ายไห้ม
ป้า
อะไรนะลูก
มันเป็นซีรีส์เกาหลีซีรีส์ดังป้าก็เคยฟังเพลงมันสิโซดาป๊อปตื้อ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  ไม่เคยฟังหรอ
ต้องลองฟังต้องลองฟังก่อนถึงจะรู้
One zero.
Aww.
Nice one, Bluey! So it begins.
โอ้ยไง
Yeah!
Take
Something's wrong with this.
อ๋อ มา
Why do you keep losing?
เพราะว่าเสียงมันดังไปอะลูก เบาหน่อย ดิ
Because big brothers always beat little brothers.
ไม่เบา
เสียงดังไป
Aww.
Okay, one more point and we win, Bluey. Make it happen.
เบานิดนึงเบานิดนึง
Okay.
<sighs> Just do your best, Bingo.
ถ้าหนูเปิดเสียง
I'm trying, but my controller isn't
ได้
ได้เลยเบานิดนึง
working properly.
I don't think it's a controller, kid.
ไม่ใช่ ป๊าก็จะทำให้มันดังขึ้น
This isn't over.
ไม่เอาสิ ดังไปจริงๆ
นิดเดียว แค่นี้นะ
โอเค
Now it's over.
Hmm. I didn't even win once. Big sisters always beat little sisters. That's just the way it goes. I'm going to the bubbler. Oh, Bingo.
Let's go again. Yeah, just, just let me get a drink. <sighs> Nice controlling, kid.
พี่เนทพี่เนทอาบน้ำจ้า
Dad, can you please let Uncle Snipe in the next squash?
ป้าตกเทรนคุณแม
What? Why?
รี่เพลงอะไรวะ
Because I don't think Bingo's having any fun.
โซดาป๊อปเหรอ ไหนเปิดโซดาป๊อปให้ฟังหน่อยดิ
Oh, you're such a...
ไม่เอาไม่เอาไม่
Junior.
ไม่เอา
ฮะ
I see the cat! I see the cat!
ไม่อ่ะ
ร้าน โซดาป๊อปมัน
Nurse, give me something to whack it.
เป็นการ์ตูนแล้วก็มีเพลง
Okay.
ฟ้าเนี่ย
ไม่เอา
Oh, I got a snail! Pull it!
ไม่น่าพูดเลย
What happened? It bit me! Oh, you poor dear. That cat's not going anywhere. Oh, my. Better wake the big blue guy and tell him. You mean we can't make him feel better? No. Wake up, mate!
Ow, Bluey!
Doctor Bluey.
Is the operation finished?
Yeah, sorry, there's nothing we can do. That cat just won't come out.
Oh, I see.
ขอพริกไทย หน่อยป่ะ
Now, I've got other patients.
ฟ้าใส่ไปให้แล้วลองกินดูก่อน
Rightio.
What?
See ya!
Oh, I thought I was going to feel all better.
I'm sorry.
That's okay. You tried your best.
Hmm.
วันนั้นที่แกไปซื้อ
Leave it with me.
ของเล่นน่ะ
Okay, nurse.
สิบอันน่ะที่เซเว่นตอนชิน
Hmm, yes.
โดอ่ะ
Those prickles will have to come out, I'm afraid.
แกซื้อมาแกจ่ายอันตังไปอันเดียว
Excuse me, Doctor.
นะแกรู้ป่ะ
I'm very busy, nurse. I know, but
อะไร
แกไป ซื้ออะไรที่เซเว่นสิบชิ้นน่ะ
can you look at this x-ray again? If it's from the big blue
อะไร
โดเรมอนเหรอ
guy, there's really nothing I can do.
เขาโทรมาหาป้านะ จ่ายตังไปแค่ชิ้นเดียวต้องกลับไปจ่ายเพิ่ม
Just check in a bit closer. Bye. <gasps> Wait a minute. I didn't see this before.
ดูวัวไหมได้กล้า
Hello, big blue guy. This name's Telemachus.
ดูวัวยังไงน่ะ
Something else has turned up on your
ฮะ
มีคนบอกให้ดูวัว
x-ray, Telemachus.
วัวอะไรอ่ะ
อะไรบัว
Look here.
นั่นเด็ก
Oh, it's a pot plant?
No, it's a mouse.
Ah, of course, a mouse.
I think he swallowed a mouse. And then the cat ran in after it. Because cats chase mice.
Oh, goodness. What are you going to do?
เนี่ยป้าต้องจ่ายโอนตังไปจ่ายเขาเนี่ย
What if we lured the mouse out with some cheese?
สวัสดีคุณ อิฟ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 
And then the cat would chase the mouse.
เอ๋ครับ
Right out of my belly.
Yeah! Little bit lower.
ถ้าเครดิตดีมากเอามาก่อนสิบชิ้นจ่ายไปหนึ่งนั่นน่ะสิ
There's the cat! Hooray! Oh, good kitty.
เอาของเข้ามาสิบชิ้นจ่ายตังค์เขาไปชิ้นเดียว
Hmm.
ฮะ
วันนั้นน่ะที่เองไปกับพี่เนฟอ่ะ
I feel all better.
Hey!
Thanks, Doctor.
คุณฟลุกบอกร้อน
Thank you, nurse.
จำไม่ได้แล้ว
You're welcome.
วันที่ไปชินโดกับดึกๆอ่ะ
สักหนึ่ง
Disney Junior.
หยดหนึ่งหนึ่งสองหยด
ใครรู้บ้างว่าที่รีโมทนี่เป็นรูปใคร
You busy, Bluey?
No, not yet. This is a fish and chip shop, but we've run out of fish, so it's just chips.
Okay, well, be patient.
Mm. Oh, I've had no sleep all night. Ooh, ooh, sorry, Coco.
My, it certainly is Crowded in here.
It sure is. I might have to move out soon.
เฮ้ยเราต้องใช้ช้อนมือขวานะ
Did you know
ความจริงอ่ะ
fish and chip shop just opened next door?
yes
Did you hear that, Roderick?
ระหว่างมือขวากับมือซ้ายที่กล้าถนัดมือไหนมากกว่ากันโอเค
ขวา
That looks good.
ขวาล่ะ
I'm building a house.
ขวานี่ คนปกติ ก็จะถนัดมือขวากัน
It's going to have a bottom room and a top room.
เพื่อนก็บางคนก็ถนัดมือซ้าย
I think Indy is looking for somewhere to live.
เจนนี่เหรอคะไม่ใช่
And the Terriers have made another fort.
ไหน
We're mermen!
ขอดูหน่อย
I can see. Now you are here to protect the kingdom.
Yes, Calypso!
That's good.
Do you need protecting?
Not right now, thanks.
There you go, Polly. She likes reading lights. Great. Now what, Indy?
เก่งมาก น้อง
Mums aren't allowed to stay at night, so you need to tell me to go home to sleep.
อิชิโก คุณ มรดกก็ทายถูก
Oh, okay. But I'll pretend that I don't want to leave Polly.
<coughs> เก่ง มาก
Got it. Okay now, sweetheart. We'll look after her. But I don't want to leave Polly. You have to be the bravest you've ever been. Okay, I'll be the bravest I've ever been.
เก่งมากจ้ะ
Good night, Polly. It's okay, Indy. We'll take good care of her. She's asleep.
Hello, Doctor Ladies. You sell crutches?
Ah!
Oh, I see.
วางกล้องนี่นะ
I'm sorry, Indy.
อย่าเล่นโทรศัพท์ อะไรอ่ะเห็นหมด
I didn't know Polly was your early baby.
เลย
That's okay, Rusty.
ใช่ไหม
You can play with us if you want.
Great.
ข้าวผัด อร่อยครับ
You just have to follow the rules of their game.
น่าอร่อย แอลมอนบอมยังมีขายไหมครับเฮีย
Oh, Bluey, Mackenzie, where are your buddies?
ไม่มีแล้วครับแอลมอนบอม
They ran away from us.
เฮ้ยโอ้โหลูกค้าเก่าดีว่า
Oh, goodness me.
Don't they like us?
แอลมอนบอมนี่เป็นสิ่งที่
Of course they do, but it can be hard being twelve years old sometimes.
แบบ ดีที่สุดเลยนะใน บรรดาอาหารขนม superfood
What do you mean?
Here, give me those buds.
ไอเราก็อุตส่าห์ตั้งใจ ทำมาขายดีอยู่ช่วงหนึ่ง
I'll show you something. Go on, hold the water back.
หลังๆพิษเศรษฐกิจ
There once were two six-year-old buddies floating around,
ขายไม่ดีอุตส่าห์ไปซื้อเตา มาอบเองเลยนะเป็นแบบ homemade สุดๆเสียใจมาก
nice and calm, not a care in the world. They turned seven years old, then eight years old, then nine, then ten, then eleven, then...
เลิก ขายไปแล้ว ครับเฮีย อ่ะฮัลโหล
Woo! Off they went on a big adventure. Hang on, buddies!
Yeah, hang on, buddy!
They went this
โอ้คุยกับมันทุกวัน
that way.
Ah! Are they gonna make it?
<laughs> เออใช่
I don't know.
คุยกันคุยกันทุกวัน
Yay, they made it!
Hooray!
And they live happily ever
รู้สิ บ้าวันก่อนมันเพิ่งมา นั่งคุยงานที่บ้านเอาไว้อยู่
Just be patient, children. Your buddies haven't forgotten.
เออ
Okay, Calypso.
Okay, Calypso.
เออเออสรุปไอ้เรื่องนั้น
Okay, here they come.
น่ะ อ่าเรื่องบริษัทอ่ะเขา
Which button is it?
บอกว่าอัวมา
Greenie, I'm trying to concentrate, honey.
บอกนะว่าเอ๊ะมันมันต้องเป็นแบบนั้นแบบที่คุยตอนแรก
Oh, over there.
แล้วเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาปรึกษาเฮียเกียกก่อน
Greenie pushed me. Greenie, what's gotten into
เออ เฮียไม่ต้องคุยเฮียไม่ต้อง คุยเรื่องพวกนี้เดี๋ยว
Keep your hands to yourself, please, young man.
พวกเราจะคุยกันเอง
Greeny, the Griffin head.
นะ
Wingo! We do not call people Griffin head in this house.
ฮะ ก็บริษัทไง
Good mother.
Whack! Where, Mama? Greenie hit me.
เออใช่
Well, you kind of had that coming.
I'm not sure about that.
อืมมัน
ฮะ
มันเป็นหน้าที่ของพวกอัวไม่ใช่หน้าที่เฮียอะไรนะพระเจ้า
คืออะไรอะป๋า ทำไมไข่แตกแล้วล่ะ
These kids need some exercise.
ใช่กินได้
ก็ไม่ชอบ
How about everyone goes for a nice swim in the indoor pool?
เออไม่ชอบก็ไม่ ต้องกินเดี๋ยวป้ากินเองกินแต่ข้าวไป
Yeah!
ฮัลโหล จ้า
Come on, you lot.
โอเค
Come back here and clean your teeth, young lady!
<laughs>
เป็ดปักกิ่งที่ไหน อร่อยเหรอ
Way to the pool.
ร้าน ประจำพวกเราร้านไหนวะลืมไปแล้วเนี่ยไม่ได้กินนาน
Family meeting.
Big Fish is impossible.
Yeah, I don't know about this Margot character.
She's a silly old watermelon head.
อ๋อเอออันอันเหลา ใช่มันเจ๊งยังวะเฮีย
I like Karen better.
เดี๋ยวลอง search เน็ตดู ดิ
What if we just refuse to do what she says?
ที่ไหนที่เดิมเหรอ
Yeah, if we stick together, what's she gonna do? What do you reckon, Gryffindor?
ไม่ไม่ไกลหรอกก็อยู่ในเมืองสิไอ
Gryffindor?
แถว พระรามสี่
But then they said they weren't gonna do anything we say,
เออเออวันไหนไปเดี๋ยวเดี๋ยวบอก
and that they want Karen back.
Excellent being sweetheart.
เดี๋ยวชวนวันหลัง
That's for being cheeky.
Gryffindor! Did you dob on us?
It's allowed.
เดี๋ยวลองหาดู อันอันเหลาอร่อยอันอันเหลาอร่อยจำได้
What? Okay, well, she called you a silly old watermelon head.
เออ สมัยก่อนไปนั่งกินเหล้าตลอด เลย
You what? You failed too.
ใช่ใช่
Up here.
ไม่ไกลหรอกก็เหมือนไปกินบุญน่ะ
Instead.
But, uh, Sharon peeked in Marco Polo.
I did not!
เออก็พอกันอ่ะแปรเอีย
Your daddy drop off.
I don't want a daddy drop-off, I want a mommy drop-off.
นราธิวาสกับพระราม สี่ ฮะ
Oh, don't worry. Dad will make it extra fun, won't you, Dad?
Yep, yep, yep.
See you, Mum!
Hey, Fruity Cobs, the clock's ticking.
อ๋อเหมือนโต๊ะ จีนใช่ไหม
Oh, Bingo, did you hear something?
เออ เออ
Mm, no.
Cracky, come on.
Are you sure you don't hear something? I'm sure.
ดูใน ติ๊กต็อกใน
It must be the wind.
ติ๊กต็อก แม่งมีแต่ของกินเต็มไปหมดเลย
It's me, your dad. Can't you hear me?
มี
Oh, lovely morning, isn't it?
เล่นเป็นมาไว้ สอนไว้สอนเล่น ติ๊กต็อก
Indeed.
Kids!
I wish Father were here to enjoy it.
ไม่ไม่ไม่ได้คุยเรา
In the car, kids, come on.
สไลด์ดู
Go, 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 go.
มันก็เหมือน
Ah, forgot the keys.
จอทีวีอ่ะก็สไลด์ดูเรา
Hey, Billy, I found a wand.
ชอบกิน กับข้าวเนี่ยมันก็มีแต่กับข้าวขึ้นมาให้ดู
Okay.
Rack 'em and stack 'em, kids. You gotta...
ใช่ เออเอออันอันเหลานะอันอันเหลาดีดีดี ชวนไอ้ดวง ไปด้วยไอ้ดวง
Okay, that slow-mo set us back a bit, but we're still on time.
อยากไป
Wait, Bingo, did you remember your jumper?
ไม่รู้อ่ะ
เออ
มาส่วนใหญ่มันก็ตัวหนึ่งทั้งนั้นแหละ ตัวหนึ่งอ่ะโอ้ยกินสามคนก็หมดแล้ว ใช่ ใช่ใช่ดี
เรื่องนี้ดีกว่า จาน
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วบนชายฝั่งของทะเลลึกสีฟ้าคราม
ใช่ โอเค ได้ได้ ว่านั่งป้อนข้าวลูกก่อน
มีชาวประมงกับภรรยาอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็ก
จ้าโอเคจ้ะ
ชาวประมงจะออกไปยังทะเลทุกวันเพื่อหาปลาด้วยคันเบ็ดของเขา ตัวเขาเองพึงพอใจกับชีวิตแบบนี้ แต่ภรรยาของเขาไม่คิดเช่นนั้น
เฮ้ย ดูนิทานและคิดถึงสมัยก้าเด็ก
โอ๊ย ดูกระท่อมอัปลักษณ์นั่นสิ ทั้งชื้นทั้งขึ้นราเต็มไปหมด
ๆเรื่องอะไร
อืม
ฉันทำความสะอาดทุกวันไม่ไหวหรอกนะ
เรื่องอะไร
ปลาสุดยอด
ชาวประมงรักภรรยาของเขามากแต่ไม่ว่าเขาจะทำอย่างไร
ก็ใส่ปลา
เขาก็ทำให้เธอมีความสุขไม่ได้เลย
เอาอะไรมาป้ายเก้าอี้ฉันอะ
ถ้าเขาเอาปลากลับมาฝากภรรยา เธอเป็นต้องอยากได้ปู
อันนี้ไม่ใช่กล้วย
ถ้าเขาเลือกแอปเปิล
โต๊ะอะ
เธอเป็นต้องอยากกินลูกแพร
อะไรก็ไม่รู้อะ
กระเทียม
ชาวประมงออกไปหาปลาตามปกติ
กระเทียม ปลารอบหน้าถ้าปลาทำให้กันไม่อยากให้ปลาใส่กระเทียมได้ไหม
เขาเหวี่ยงเบ็ดลงไปในน้ำ และรอ
ไม่ใส่กระเทียมมันก็ไม่หอมแบบนี้นะ
สองสามชั่วโมงผ่านไป
ความหอมจากกระเทียมมันทำให้อร่อยไง
ปลายเบ็ดของเขาเริ่มสั่น
งั้นเดี๋ยวให้สับเป็นชิ้นเล็ก
โอ้ปลาติดเบ็ดแล้ว แต่ว่า โอ้ยท่าทางจะเป็นปลาใหญ่ที่ดื้อด้านซะด้วย
ชาวประมงออกแรงดึงแล้วดึงอีก
ๆสวัสดีคุณมะ
แล้วก็ต้องประหลาดใจเมื่อได้เห็นปลาลิ้นหมาติดอยู่ที่ปลายเบ็ด
มะปาง
แถมปลาตัวนี้ยังมีสีทองคำเปล่งประกายจ้าอีกด้วย
เขาไปอาบน้ำครับเขาไปอาบน้ำ
ในที่สุดก็จับฉันได้สักทีใช่ไหมชาวประมง
ฮะ นายพูดกับฉันเหรอ เดี๋ยวหรือฉันบ้าไปแล้วเนี่ย
ได้ยินถูกต้องแล้วชาวประมงแต่ฟังนะ
คุณกนกวันถามว่าอร่อยไหมครับไทก้า
ฉันไม่เหมือนกับปลาตัวอื่น จริงๆแล้วฉันเป็นเจ้าชายต้องคำสาปอะ
อร่อยมาก
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
วันหลังป้าลองทำอย่างอื่นให้ไทก้ากินบ้างดีกว่า
ปล่อยฉันเป็นอิสระเถอะโปรดอย่าฆ่าฉันเลยนะ
อะไรเหรอ
อยากกินแนวไหนบอกมาเลย
ลองอธิษฐานสิ แล้วฉันจะทำให้เป็นจริงเพราะว่านายช่วยชีวิตฉันไว้
ตาทำเป็นพวกเส้นได้ไหม
ไม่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 ต้องหรอก
เบอร์เกอร์ป้าก็ทำได้
เอาเอาเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์รอบหน้า
ฉันไม่เคยเห็นปลาพูดได้มาก่อนเลย
เบอร์เกอร์ไหม
แน่นอนฉันต้องปล่อยนายไปอยู่แล้ว
เบอร์เกอร์ใส่ชีสไหม
ไปเถอะ กลับลงทะเลไป
วันนี้ก็กิน
สมัยก่อนเวลากินเหล้ากันเมาแป๊ดนะ
ชาวประมงกลับมาบ้านด้วยความตื่นเต้น
พวก อาเจกโจ๊กอะไรพวกนี้ก็ชอบให้ป้าทำเบอร์เกอร์ให้กินแต่เบอร์เกอร์ป้าใส่ไข่ดาวด้วยนะ
ทำไมคุณกลับมาเร็วนักล่ะ ฮะ จับปลาไม่ได้เลยเหรอ อย่างน้อยก็รู้จักเอาผลไม้กลับมาบ้างสิ
โอเคไหม
ไม่ใช่ที่รัก
มี หมู
วันนี้ผมจับปลาได้แต่ว่า
มีไข่ดาว แล้วก็มี
แต่อะไร
แต่ปลาตัวนั้นพูดได้
แล้วก็มีเอ่อชีส
เขาบอกผมว่าจริงๆแล้วเขาเป็นเจ้าชาย
อะไรนะ
ไทก้าปอนหนึ่งครับ
แล้วยังไงต่อล่ะ
ฝีมือป้าอร่อยเลย
เขาก็ขอให้ผมอธิษฐาน แต่ตอนนั้นผมตกใจมากเลย ผมก็เลยปล่อยเขากลับลงน้ำไปทันที
ก็คือคุณพบปลาวิเศษแล้วก็ปล่อยมันกลับลงน้ำไปโดยไม่ขออะไรเลยเนี่ยนะ ฮะฉันไม่อยากเชื่อเลยจริงๆคุณช่วยชีวิตมันไว้คุณก็ต้องได้รับรางวัลเป็นการตอบแทนสิ
งั้นเดี๋ยว วันนี้เราไปซื้อ วันนี้เราไปซื้อขนมปังที่จะทำเบอร์เกอร์กินกันที่วิลล่าไหม
อย่างเช่นบ้านสักหลัง ไปจับปลาตัวนั้นใหม่เลยนะ แล้วขอบ้านใหม่ให้ฉันได้มีความสุขบ้าง
เอาป่ะ
ชาวประมงไม่อาจปฏิเสธคำขอของภรรยาได้จึงกลับไปยังชายทะเลอีกครั้ง
ป๊าคิดก่อนว่าไอ้เนื้อกลมๆที่เป็นเนื้อ ข้างในเนี่ยจะทำยังไง
เจ้าชายปลาลิ้นหมาครับ
ก็ไม่รู้ป๊าทำเบอร์เกอร์ยังไง
ผมเพียงแค่อยากอธิษฐาน ได้โปรดทำให้คำอธิษฐานของผมเป็นจริงด้วยเถิดนะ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 
เจ้าชายปลาลิ้นหมาเว้ย ป้าขอคิดก่อน
จู่ๆปลาก็โผล่พ้นน้ำขึ้นมา
อืม
นายต้องการสิ่งใด
อืม
ชาวประมงบอกมาเลย
เบอร์เกอร์เพราะว่ามันเราไม่สามารถเอาเนื้อมาอัดเองได้
ภรรยาของผมไม่มีความสุขเลยเธอไม่อยากอยู่ในกระท่อมแล้วเธออยากได้บ้านดีๆ
เอาเนื้อมาสับมาบดแล้วก็
ป๊ามันยากไหมทำ
สักหลัง
งั้นก็กลับบ้านไปเถอะชาวประมงเธอได้บ้านหลังใหม่แล้ว
ทำไม่ยากลูกแต่เราต้องวางแผนก่อน
ว่าเราจะใส่ไส้อะไรบ้างเหรอ
ชาวประมงรีบวิ่งกลับบ้านและเห็นภรรยายืนอยู่หน้าบ้านที่ดูสมบูรณ์แบบที่สุดด้านใน
ใช่ แล้วเห็นแล้วรู้ว่าไอ้ไอ้เนื้อหมูตรงกลางที่มันเป็นก้อนกลมๆอ่ะ
อืมมันทำยาก
บ้านเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ใหม่เอี่ยม
มันต้องเอามีดมาสับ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 ให้มันเป็น
และทุกระเบียบนิ้วดูสวยงามตระการตา
เป็นผุยผงละเอียดก่อนแล้วเราเอามาปั้นเป็นเหมือนดินน้ำมัน
เราไม่ต้องอาศัยอยู่ในกระท่อม
อืม
เป็นดินน้ำมันแล้วเราก็เอามา
แล้วเรามีบ้านที่ยอดเยี่ยมจริงๆทุกอย่างใหม่สะอาดสะอ้าน
กลมๆแล้วก็แปะให้มันเป็นแบนๆ
ตอน ตอนหั่นเสร็จตอนปั้นก็อยากลองทำได้ไหม
ใช่แล้วคุณ ทีนี้เราก็จะอยู่อย่างมีความสุขตลอดไปใน
เองอยากทำเหรอ
อยากลองทำ
บ้านหลังนี้จริงไหม
ได้ จัดเลย
<laughs> เราไม่อาจรู้ได้หรอกนะที่รัก
โอเค รู้ละแล้วไปซื้อหมูบด
คืนนั้นภรรยาของชาวประมงนอนไม่หลับ
แล้วให้ไทก้าใส่ถุงมือแล้วไทก้าปั้นใช่ไหม โอเคได้ เดี๋ยวถึงเวลาไทก้าก็บอกไม่เอาไม่ทำอีกอ่ะปล่อยให้ป้าเล่นคนเดียวอีก
ทันทีที่รุ่งเช้ามาเยือน นางก็ขอสามีอีกเรื่องขณะนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารเช้า
เองชอบชิ่งอ่ะถึงเวลา
คะบ้านนี้เล็กเกินไปสำหรับเรา
คราวนี้จะชิ่งไหม
เอาปลาแกะไข่ให้หน่อย
ฉันอยากได้บ้านที่ใหญ่กว่า
โอเค
ไข่อะไรตรงแดงๆนะ
นี้ เป็นวังได้ยิ่งดีเลยค่ะ
โอเค
ว่าไงนะ
ฉันอยากเป็นราชินีคุณไม่เข้าใจเหรอ
ไล่ตรงขาวๆอ่ะ
รีบไปบอกเจ้าชายปลานั่นเร็วเข้า
ไม่อยากกิน
กินเอง
ชาวประมงไปยังชายทะเลพร้อมคิดถึงคำขอไว้ในใจ
เจ้าชายปลาลิ้นหมาครับ
อืม
ผมเพียงแค่อยากอธิษฐาน
อืม อืม
ได้โปรดทำให้คำอธิษฐานของผมเป็นจริงด้วยเถิดนะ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  ภรรยาของผมไม่มีความสุขเลย
ทำไมล่ะชาวประมง
เธออยากได้วังของตัวเอง
งั้นก็กลับบ้านไปเถอะชาวประมง ตอนนี้ภรรยาอาศัยอยู่ในวังแล้ว
เมื่อชาวประมงกลับไปเขาก็เห็นว่าตอนนี้มีวังขนาดมหึมาอยู่แทนที่บ้านของเขา
เขามีขายไหม เบอร์เกอร์แบบสำเร็จรูปอ่ะ
และภรรยาของเขากำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์โอ่อ่าในห้องโถงวัง
ไม่มีนะที่วิลล่า
ที่รัก คุณกลายเป็นราชินีแล้วจริงๆ
คุณเลบอกเมื่อวานเจอเว็บ
ใช่แล้ว
ดูดคลิปไปโปรโมททำ
งั้นคุณก็มีความสุขแล้วสินะ
ไม่จริงๆแล้วฉันอยากเป็นจักรพรรดินีไม่ใช่แค่ราชินี
ที่แมคโครเหรอ
ว่าไงนะ
แล้วถ้าไม่ใช่แมคโครล่ะ
ปลาทำให้คุณเป็นจักรพรรดินีไม่ได้หรอกนะ คุณรู้ใช่ไหม
ให้ปลาเป็นผู้ตัดสินใจเถอะนะเร็วๆเข้า คุณ
แถวนี้ไม่มีแมคโครอ่ะ
ไปขอปลานั่นให้ทำให้ฉันเป็นจักรพรรดินีซะ
มีแต่แมคโดนัลด์
ชาวประมงผู้น่าสงสารกลับไปยังชายทะเลอย่างเศร้าสร้อย
เฮ้
เพื่อทำให้ภรรยามีความสุข
เจ้าชายปลาลิ้นหมาครับ ผมเพียงแค่อยากอธิษฐาน
ทำไมเขาชื่อเจ้าชายปลาลิ้นหมาล่ะ
ได้โปรดทำให้คำอธิษฐานของผมเป็นจริงด้วยเถิดนะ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 
วิลล่าน่าจะมี
อร่อยมาก
ภรรยาของผมก็ยังไม่มีความสุขอยู่ดี
อืม
มา
อย่างนั้นเหรอ
จ๋าข้าวผัดปลามันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วคราวนี้เธอต้องการอะไรเล่า
ต้องนั่งเบอร์เกอร์ไปแล้วจะทำงาน
เธอ เธออยากเป็นจักรพรรดินีครับ
เราไปซื้อของกันที่วิลล่าไงขนมปังก่อน
งั้นก็กลับบ้านไปเถอะชาวประมงตอนนี้ภรรยาเป็นจักรพรรดินีแล้ว
มีขนมปังสองก้อน แล้วก็มีชีส แล้วก็ไปหาเนื้อหมูมา
เมื่อชาวประมงวิ่งกลับไปถึงบ้านเขาแทบไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็นเลย
ยืนเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้หรอ
ไม่
ตอนนี้วังมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเก่ามาก
หมูมันน่าจะมาอยู่ในซอง แล้วลูกก็เอามาปั้นให้เป็นกลมๆแล้วก็
แถมยังมีองครักษ์เฝ้าอยู่บริเวณประตู
ทำให้เป็นแบนๆวงกลมอ่ะ
ส่วนภรรยาของเขานั่งอยู่บนบัลลังก์ที่ดูยิ่ง
แล้วชีล่ะ
ชีสมันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมอยู่ในซองอยู่แล้วลูกแค่เอาไปวาง
ใหญ่กว่าเดิม สมฐานะจักรพรรดินี
อ๋อ
โอ้ที่รัก
แล้วเราก็เราก็เอาขนมปังไปทอด
คุณได้เป็นจักรพรรดินีแล้วจริงๆด้วย
เบอร์เกอร์ดีเลยก้าเคยทำที่โรงเรียนแล้ว
ใช่แล้ว
พูดจริงอ่ะ อันเล็กจิ๋วน่ะเหรอเราทำเบอร์เกอร์ของจริงไปเลย
งั้นคุณก็มีความสุขแล้วสินะ
ไม่รู้สิเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันนะ
เขามีส่งตามบ้านเหรอครับไม่เป็นไร
วันนี้เหนื่อยมากนะ ไปนอนกันเถอะ ชาวประมงและภรรยานอนลงบนเตียง
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมึงกินท่านี้เลยเหรอใช้มือ
ชาวประมงพลอยหลับไป หวังว่าภรรยาจะไม่ขออะไรเพิ่มเติมแล้ว
โอ้โหเฮีย ทำอย่างนี้สิ
ไม่เอา
ได้ซ่อมอ่ะเออเอาไว้ชนอย่างนี้อ่าอ่ะ
แต่ภรรยาของเขาหลับไม่ลงเช่นเคย
ลองดูดิไม่ใช่เอามือไปเคลียร์
ทั้งคืนเธอเฝ้าคิดว่าจะขออะไรจากปลานั้นได้อีก
โอ้โหโอ้โห นี่นี่นี่กระเทียมอ่ะอ่ะอ่ะ
หนึ่งสัปดาห์ให้หลัง เธอเรียกสามีมาตรงหน้าและขอเขา คุณคะ เวลาหมดเร็วตลอดเลย
เอาเดี๋ยวป้าเอากระเทียมออกให้อ่ะ
ฉันน่ะ อยากควบคุมเวลาได้
นี่
ฉันอยากอยู่เหนือเมฆและครอบครองดวงอาทิตย์และดวงจันทร์
ไม่มีละ
คุณพูดอะไร คุณอยากจะได้ของพวกนั้นไปทำไมกัน ทำไมต้องฟุ่มเฟือยขนาดนี้ แค่เงินทองกับอำนาจยังไม่พออีกเหรอ
ถ้าคุณอยากให้ฉันมีความสุข ก็ไปหาเจ้าชายปลาซะ แล้วบอกคำอธิษฐานของฉัน
เขาบอกให้ซื้อเนยมาทาด้วยพี่หนูโหนงบอก
หืม
ผมทำไม่ได้ที่รัก ได้โปรดหยุดเถอะ
อ้าว แต่ ชาวประมงลองเสี่ยงทุกอย่างเพื่อทำให้ภรรยามีความสุข เขาจึงกลับไปยังชายทะเลอีกครั้ง
เจ้าชายปลาลิ้นหมาครับ ผมแค่อยากอธิษฐานได้โปรดทำให้คำอธิษฐานของผมเป็นจริงด้วยเถิดนะนะนะ
เจ้าชายปลาลิ้นหมา พี่ปูทำกาแฟส้มให้ด้วย <coughs> มันหมดขวดแล้วเนี่ย
ภรรยาของผมก็ยังไม่มีความสุขอยู่ดี
เสียใจด้วยนะชาวประมง
มีใครสนใจอยากจะได้สูตรกาแฟส้มไหมครับเดี๋ยวเฮีย
คราวนี้เธอต้องการอะไรล่ะ
ภรรยาของผมอยากควบคุมเวลาได้เธออยากครอบครองดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ในวางที่เหนือเมฆ
จะไปทำ อ่ะคำสุดท้ายละเดี๋ยวป้าโกยให้ เดี๋ยวป้าไปสอนพี่ๆเขาทำกาแฟก่อน
เอาล่ะชาวประมง กลับบ้านไปเถอะ ตอนนี้ภรรยาได้ตามต้องการแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเฮียจะสอนทำกาแฟสูตรเด็ด
เมื่อชาวประมงวิ่งกลับไปถึงบ้าน ตรงนั้นไม่มีทั้งภรรยาและวังอยู่แล้ว เมื่อเขามองขึ้นไป เขาเห็นว่ามีเมฆอยู่ห่างไกลออกไปจากตัวเขา
โอ้ที่รัก
มีป้าแอบมานั่งกินข้าวตรงนี้คนเดียวอ่ะ
ป้ากินส้มตำอยู่จ้ะ
มีป้าแอบมานั่งกิน
ป้าจกส้มตำอยู่
ข้าวคนเดียว เจ้าชายปลาลิ้นหมา ลิ้นหมาลิ้นแมวดีจัง เด็กทำกาแฟเป็น สอนเนี่ยครับสอนสอนน้องๆมา ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อหนูทำไปแล้ว โอเคงั้นไม่เอาละ เฮียคิดว่ามันหมด จบข่าวคือน้องๆเขาชงกันไปแล้วเรียบร้อย
ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ
ไม่ต้องทำแล้วโถ
อะไรไหมคะ
ไม่เอา เฮียไม่เอาละ จบกัน คือตอนแรกคิดว่าน้องเขายังมันหมดแล้วก็เลยว่าจะมาชงใหม่บังเอิญว่าน้องเขาชงแล้ว เราก็เลยอดชงคราวหน้าแล้วกันคราวหน้าติดไว้ก่อน ติดไว้คราวหน้านะ
ชาวประมงรีบวิ่งกลับบ้านไปด้วยความตื่นเต้น เขาประหลาดใจมากที่ได้เห็นสภาพใหม่
ขอปะไว้คราวหน้า
ภรรยาของเขากำลังรอเขาอยู่หน้ากระท่อมเหมือนวันวาน
อะไรคือเฮียช้าน้องอายสอนสอน
คุณคะ ฉันไม่เคยรู้ค่าสิ่งที่เรามีมาก่อน
มันเพิ่งชงไปนะสิ
จริงๆแล้วฉันอยู่กับคุณในกระท่อมหลังเล็กน่ารักก็มีความสุขดีอยู่แล้ว
งวดหน้าได้ไหมงวดหน้า
โอ้ที่รัก
คุณเก่งถามว่ากล้าทำไร
รักคุณมากเลยนะ
มัมมัมครับ
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ภรรยาชาวประมงก็เข้าใจว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำให้เรามีความสุขได้
อ่ะ
พวกเขาจึงใช้ชีวิต
เหมือน
เสร็จแล้วเหรอ
อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในบ้านหลังเล็กสะอาดสะอ้าน
โอเค ไปเล่นอะไรกันดีอ่ะลูก
พร้อมอาหารอร่อยๆทุกวัน
ว่ายน้ำไหม
ไม่เอาเบื่อบ้านเนี่ย
อ่าดิเซบาบา
ไอ้ยาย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 
ไปวิลล่าไหมลูก วิลล่าไหม
กิม กิมไม่มัน
จุง
ไม่รู้จะทำอะไร ไปวิลล่าไปทำอะไรอะป้า
อ้าวที่เราตกลงกันว่าเราจะทำเบอร์เกอร์กินกันวันพรุ่งนี้ไงลูก
อืม
สนใจไหมที่เราจะไปหาวัตถุดิบทำเบอร์เกอร์กันอะ ไปปะ หรือค่อยไปเย็นๆไปเย็นๆนะ
เดี๋ยวค่อยไป ยังร้อนอยู่
จริงมันร้อนร้อน ใช่จ้ะ น้องเน็บน้องเน็บยังอยู่นี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวเน็บไปหาแม่ที่บ้านวันนี้นะครับกลับบ้านไป
เนี่ยป๋า
ไปหาแม่
โซดาป๊อป ที่เป็นผู้ชาย
ยืนตรงกลางเหรอ
ห้าคน อะไรนะ
ขอดูหน่อยเด้
โซดาป๊อปอะ
นี่คือหนังเหรอ แล้วไทก้าดูยัง
ดูแล้วมีเพลง
มัน
มีเพลงโกลเด้น แล้วก็มีหลายเพลงเลย
เป็นหนังเหรอ
ฉันคือโซดาป๊อป
โซดาป๊อปอะไรวะ แล้วมันมีกี่ตอนอ่ะ
หลายตอน
โอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะดูจบ แล้วไทก้า ดู
เขาดูตอนที่เป็นหนัง ที่เป็นหนังมันมีทั้งโซดาป๊อปทั้งโกลเด้น
อ๋อเหรอ มันกำลังฮิตมากเหรอ
ปีศาจสิงสู่อยู่ในโลกของเรามาตลอด คอยช่วงชิงดวงวิญญาณและส่งกลับไปเป็นกำลังให้แก่
แล้วมันสนุกมากเลยเหรอ
นิดนึง
งั้นเดี๋ยวเราดูคืนนี้ดีกว่า
เฮ้ยไม่อยากดูอยากดูเจนเจให้จบสักที
ไม่ไม่หมายถึงป้าจะดูคนเดียวตอนนี้กล้าหลับอ่ะ
โอเค
ดีไหม
อืมแต่ก็ไม่ค่อยชอบ
ไม่เป็นไรป้าเอ๊ะชอบ
ก็ชอบภาษาอังกฤษมากกว่า
ก็ดูภาษาอังกฤษดิ
แต่ก็ไม่อยากดูไม่อยากดู
เออเดี๋ยวรับสายก่อนนะครับ สักครู่นะครับสวัสดีครับ ว่าไงครับคุณแม่ เปล่านะฮะ